เรามาดูกันนะครับว่า สาเหตุที่เข็มขัดนิรภัยนะครับ ที่ว่ามัน เราดึงออกไม่ได้นะครับ ดึงนิดหนึ่งก็ล็อก ดึงนิดหนึ่งก็ล็อกนะครับ ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ ก็เราก็แกะออกมาเลยนะครับ ถอดน็อตถอดอะไรออกมานะครับ เข็มขัดนิรภัยจะมีน็อต2ตัวนะครับ ข้างล่างเบอร์14นะครับ กับข้างบนนะครับ เป็น หัว ประแจบวกนะครับไขควงบวกนะครับ แต่ว่าต้องใช้สว่านนะครับเพราะมันค่อนข้างจะแน่นนิดหนึ่งนะครับ มันเป็นเพราะอะไรนะครับ เนี่ย เพราะตัวนี้เลยนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับ มันจะมีเหมือน ลูกปืนใหญ่นะครับ อยู่ในนี้ นะครับ เป็นตัวถ่วงนะครับ ส่วนมากถ้ารถเก่าๆแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นฝุ่นนะครับ คือฝุ่นจากตัวนี้นะครับเนี่ย ตรงกรอบมันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เวลาเราดึงปั๊บมันจะหมุนนะครับ มันจะ ทำปฏิกิริยานะครับ ทีนี้พอฝุ่นมันจับเยอะนะครับ ฝุ่นมันจับนะครับ มันก็เลยทำให้มันไม่กลิ้งนะครับ มันไม่กลิ้งนะครับ ก็ให้เราถอดทำความสะอาดนะครับ ใช้น้ำมันนะครับ W40 ก็ได้นะครับ พวกน้ำมันอะไรอะที่ใช้ฉีดทำความสะอาดนะครับ ฉีดล้างออกให้สะอาดนะครับ แล้วก็ถอดลูกปืนนี้ออกมาก็ได้นะครับ ถอดออกมานะครับเนี่ยถอดออกได้นะครับ แล้วก็ ขัดทำความสะอาดเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็ใช้แปรงสีฟันก็ได้นะครับ ขัดเบาๆเบาๆนะครับ แล้วก็ ฉีดพ่นด้วยน้ำยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ แนะนำฝั่งนี้อย่าไปถอดนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลานนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลานที่เราใช้ดึงแล้วมันจะดึงกลับคืนนะครับ ถ้าถอดแล้ว มันจะทำให้ สปริงมันหลวมนะครับลานมันหลวมครับเวลาเราดึงเข็มขัดแล้วมันจะรู้สึกว่ามันอ่อนเกินไปนะครับ มาถอดฝั่งนี้นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ เนี่ยฝั่งนี้นะครับ มันจะเป็นเนี่ยนะครับ มันจะอยู่จุดนี้นะครับตัวนี้ เนี่ยมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เรามองเห็นนะครับ เวลาถอดออกมาเราจะมองเห็นอยู่นะครับเพราะมันจะมี ฝาครอบใสๆอย่างเงี้ยนะครับครอบไว้นะครับ ให้ใช้ขี้ควงแบนนะครับ ปากแบนงัดงัดนะครับ งัดขึ้นนะครับ มันจะมีจุดล็อกมันนะครับ ทำความสะอาดแล้วได้แน่นอนนะครับ 100% นะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินให้ช่างนะครับ เนี่ยนะครับได้แล้วนะครับ ตอนแรกมันดึงไม่ออกนะครับ ตอนนี้ดึงออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ มาแบ่งปันความรู้นะครับ โอเคครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดึงได้สบาย ถ้าเรากระชากมันจะล็อกนะครับ ถ้าเราดึงเบาๆได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผม สองข้างนะครับ วันนี้ทำสองข้าง เรียบร้อย